สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการใหม่ของคณะวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ อยู่กับผมครับแม็กพานุมาตรครับ วันนี้อยู่กับรายการ One Month One Story ครับ ที่จะหยิบยกเรื่องราวงานวิจัยนะครับของคณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยขึ้นมาพูดคุยกันครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อครับที่มีชื่อว่า Quantum Technology ครับ เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พฤกษ์ การสุวรรณนะครับ อาจารย์ประจำหลักสูตรฟิสิกส์นะครับสาขาวิทยาศาสตร์กายภาพครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาคุยกันตีแผ่นะครับเรื่องราวของ Quantum Technology เลยนะครับให้เราเนี่ยได้รู้เลยตั้งแต่แรกๆเลยว่าคืออะไรนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะครับแล้วก็ประเทศเราเนี่ยถ้ามีเจ้างานวิจัยตัวเนี้ยจะเป็นประโยชน์อะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปพูดคุยกับท่านอาจารย์เลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณยังไงก็ขอบคุณฝั่งประชาสัมพันธ์แล้วก็แม็กนะครับที่ให้เกียรติให้โอกาสมานั่งคุยให้ฟังตรงนี้นะครับถึงงานวิจัยที่เราทำกันมา
ครับ ครับ เดี๋ยวยังไงให้อาจารย์ แนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งครั้งได้ไหมครับ
ครับผมก็พฤฒิ กาฬสุวรรณนะครับ อยู่ภาควิชาจริงๆแล้วภาควิชาเก่าคือภาควิชาฟิสิกส์นะครับตอนนี้ก็คือสาขา
ครับ
ฟิสิกส์นะครับ
ครับ
ภาควิชาวิทยาศาสตร์กายภาพครับ
ทีนี้อาจารย์เนี่ยเหมือนที่เราเกริ่นไปนะอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยทำงานเกี่ยวกับงานวิจัยเนาะเกี่ยวกับ Quantum technology อาจารย์ทีนี้ผมถามแบบไม่รู้เลยอาจารย์
ครับผม
Quantum technology คืออะไรอาจารย์
โอ้ครับผมมันก็มี keyword ใหญ่ๆสองคำแน่นอนเทคโนโลยีควอนตัมเทคโนโลยีเราคุ้นอยู่ละเทคโนโลยีคืออะไรเรารู้อยู่แล้วเทคโนโลยีก็คือการ
ครับ
ประยุกต์พวกวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ก็ตามวิทยาศาสตร์
ครับ
มาใช้กับ on purpose ต่างๆนะครับทีนี้ควอนตัมเทคโนโลยีก็คือการนำวิทยาศาสตร์สาขาหนึ่งที่เราเรียกควอนตัมฟิสิกส์นะครับมาใช้ประโยชน์ทีนี้พอพูดอย่างนี้แล้วก็ต้องเล่านิดนึงว่าควอนตัมคืออะไรซึ่งก็จะยาวนิดนึงนะครับว่าควอนตัมฟิสิกส์มันก็คือ
อืม อืม
ธรรมชาตินี่แหละฮะธรรมชาติพฤติกรรมของสรรพสิ่งแต่ในสเกลที่เล็กไปหน่อยนะครับคำว่าเล็กไปหน่อยนี่ก็คือก็เล็กระดับ10ล้านเท่าของเซนติเมตรนะครับ
อืม อ่า โอ้โห
กับ
ก็คือเราไม่มีทางมองเห็นได้แน่นอน
เราไม่มีทางมองเห็นแน่นอนครับเพราะแสงมีความยาวคลื่นหลัก100นาโนเมตรแต่ว่าไอ้ระดับ
ครับ
quantum scale เนี่ยมันอยู่ที่นะครับระดับอะตอมนั่นเองครับก็คือวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในสเกลเล็กขนาดนั้น
ทีนี้อาจารย์ผมถามแบบไม่รู้นะอาจารย์แล้วพอมันเล็กขนาดนี้เนี่ยเราทำการศึกษามันยังไงอาจารย์
แน่นอนเราไม่เห็นมันแต่เราเห็นผลของมัน
ครับ อ
ลักษณะของมันคือเราเห็นืผลของมันควอนตัมเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงองค์ความรู้เนี่ยมันไม่ได้ใหม่ก่อนหน้านั้นนักฟิสิกส์เขาคิดว่าวิทยาศาสตร์ก่อนหน้านั้นองค์ความรู้ก่อนหน้านั้นเขารู้หมดละแต่ปรากฏว่ามันมีการทดลองบางอย่างที่ปรากฏว่าแปลกสำหรับเขาก็เลยได้
ม
สืบสาวราวเรื่องมาก็พบว่าอ๋อมันเป็นทฤษฎีใหม่วิธีการมองอนุภาคขนาดเล็กเนี่ยแบบใหม่นะครับซึ่งผลของมันคือธรรมชาติของมันเนี่ย คล้ายๆกับสิ่งที่มีขนาดใหญ่นั่นแหละแต่ก็มีอะไรพิเศษบางอย่างซึ่งขัดต่อความรู้สึกขัดความรู้สึกเรามากๆมันสิ่งที่แปลกแต่เกิดขึ้นจริงและมีอยู่จริงพิสูจน์ได้ทดลองได้กับ
อ๋อ มียกตัวอย่างให้แบบเห็นภาพได้ชัดขึ้นไหมอาจารย์
เช่นเราหนึ่งคนเรามีตำแหน่งอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
หนึ่งตำแหน่ง
ครับ
เราไม่สามารถบอกได้ว่าเรามีตำแหน่งหนึ่งคนอยู่ตำแหน่งสองที่นั่นคือนี่อนุภาคควอนตัมเป็นเช่นนั้น ก็เรียกมันมีสิ่งที่เรียก superposition ครับเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้ว อนุภาคไม่ได้มีพฤติกรรมของการ อยู่ตำแหน่งสองตำแหน่งในเวลาเดียวกัน แต่ว่าระบบการวัดตำแหน่งของมันมีความคลาดเคลื่อนเลยตีความว่า สมมติผมบอกผมมี superposition อยู่ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งที่แม็กอยู่
ครับ
มันสามารถผมสามารถพูดว่าผมคนเดียวอยู่ได้ทั้งตำแหน่งนี้และตรงนั้น
ครับ มันไม่มีทางเป็นไปได้ที่อาจารย์จะอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วมาอยู่กับตรงนี้ด้วย
แต่พฤติกรรมของอนุภาคระดับเล็กขนาดนั้นมีพฤติกรรมเช่นนี้
อ๋อ
เพราะว่าการวัดตำแหน่งของเรานี่แหละอาจจะมีความคลาดเคลื่อนแล้วเราไม่รู้แน่ชัดว่าเราอยู่ตรงนี้หรือตรงนั้น
มีคนพูดกันเยอะมากอาจารย์ต้องบอกงี้ว่าในแวดวงข่าวหรืออะไรก็ตามนะอาจารย์ยิ่งตอนนี้ที่มันมีเรื่องราวของคริปโตเคอเรนซี
ครับครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ที่เข้ามาแล้วก็มันก็มีเหมือนพวกเขาเรียกเหมือนคนที่เขาเก่งๆอะไรอย่างนี้นะอาจารย์เขาก็จะบอกว่าเจ้าตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนที่อยู่ภายใต้ของพวกเหรียญคริปโตเคอเรนซีพวกเนี้ยถ้าสมมุติมีเทคโนโลยี Quantum technology เข้ามาเนี่ยมันอาจจะถูกเหมือนจัดการหรือถูกแบบอะไรแบบนี้ได้อาจารย์
ครับครับ
แล้วมันคือยังไง
ก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ว่าควอนตัม ฟิสิกส์เนี่ยค้นพบมา100 ปีแล้วนะครับทีนี้พอควอนตัมเทคโนโลยีคือการนำควอนตัมฟิสิกส์มาใช้งานเนี่ยเนาะมันจริงๆก็ไม่ได้เพิ่งมีเมื่อ10
ครับ
ปี 20 ปีนี้นะครับมันมีมานานมากแล้ว
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเลเซอร์
อืม
เลเซอร์นี้ใช้ก็ใช้ทฤษฎีควอนตัมในการสร้างมันขึ้นมา หรือตัวชิปก็คือตัวอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีหลายๆขาอยู่ในคอมพิวเตอร์ CPU พวกนี้นะฮะ
อ๋อชิปประมวลผล
CPU ตัวประมวลผลของคอมพิวเตอร์ใช่ใช่ใช่ครับ
ต่างๆอะไรพวกนี้ครับ
ซึ่งในส่วน CPU เนี่ยประกอบด้วย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เรียกว่าทรานซิสเตอร์นะครับอยู่ในพื้นที่ไหนเนี่ยมีทรานซิสเตอร์อยู่ 1,200 ล้านทรานซิสเตอร์ในนั้น มันทรานซิสเตอร์นี่เล็กมากเล็กระดับหลายนาโนเมตร
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่านึกดูว่าเราทำยังไงที่อุตสาหกรรมทำยังไงที่เอาทรานซิสเตอร์ขนาดหลายพันล้านไปใส่ในพื้นที่แค่นี้ได้
อืม
แล้วเราเอามาขายทั่วไปในคอมพิวเตอร์ทุกตัวอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนั่นจริงๆนั้นเป็นประโยชน์พวกผลของควอนตัมเทคโนโลยี
ครับ
แต่เราเรียกควอนตัมเทคโนโลยีตัวนี้เป็นควอนตัมเทคโนโลยี generation หนึ่ง
อื
generation หนึ่งก็คือการใช้
ม
ฟิสิกส์ที่ควบคุม ควอนตัม particle นะครับเช่นอิเล็กตรอน แต่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอิเล็กตรอนเป็นกลุ่ม เช่นกระแสไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ ใน อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เขาใช้ที่ควอนตัม กล้องในกล้องดิจิตอลทั้งหลายก็ใช้เซมิคอนดักเตอร์ที่ใช้
อืม
เปลี่ยนแสงให้เป็นไฟฟ้าใน semi ในตัวกล้องดิจิตอลก็ใช้ที่ควอนตัมครับหรืออย่าง MRI ถ้าเกิดใคร
ที่สแกน
สแกนเนื้อเยื่อได้เรารู้เอ็กซเรย์มันสแกนร่างกายได้แต่มันจะเห็นตัวโครงร่างกระดูก
ครับ ครับ
แต่เอ็กซเรย์อาจจะไม่สามารถสแกนเนื้อเยื่อไม่สามารถแยกได้ว่านี่คือตับคือม้ามคือเซลล์มะเร็งในสมองเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับก็ใช้ MRI ซึ่งหลักการไปใช้ควอนตัมเทคโนโลยี แต่เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะเป็น generation หนึ่งเพราะ generation สองเนี่ย ก็คือสิ่งถ้าเกิดเราพูดถึงควอนตัมเทคโนโลยีถ้าเกิดน้องแม็กหมายถึงควอนตัมเทคโนโลยีที่กำลังคนพูดถึงอยู่มากเนี่ย
ครับ ครับครับ
ก็จะเป็นควอนตัมเทคโนโลยี generation 2ซึ่งก็คือการที่ความสามารถที่เราในการ สร้าง quantum system ควบคุม quantum system ในระดับหนึ่งหน่วยของตัว
อืม
system เลย ทีนี้เขาเชื่อว่าเจ้า quantum generation 2เนี่ย
ครับ
มันเรารู้จักการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับครั้งที่
ครับ
1 สมัยเจมส์วัตต์ที่สกอตแลนด์
อืม
เปลี่ยนจากการใช้แรงงานคนมาเป็นแรงงานอุตสาหกรรม มาใช้แรงงานเครื่องยนต์ใช่ไหมฮะใช้เครื่องจักรเจมส์วัตต์ผลิตเครื่องจักรไอน้ำนั่นคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่
ครับ
1 ก็เป็นที่คาดว่าแต่เป็นที่คาดว่านะยังก็ต้องรอพิสูจน์ต่อไปว่า
ครับ
การมาถึง quantum gen 2เนี่ย อาจมานำซึ่งมาถึงการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 แต่นี่ผ่านการปฏิวัติอุตสาหกรรมมา3ครั้งแล้วนะ
อืม
มาถึงสู่ยุคดิจิตอลนะครับพอดิจิตอลไปเปลี่ยนควอนตัมดิจิตอลก็ได้แต่ผมจะเรียกควอนตัมดิจิตอลก็ได้
อืม
ก็จะเป็นอาจจะเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 ซึ่งแน่นอนมันเปลี่ยนโฉมหน้า geopolitics ก็ได้ในขนาดใหญ่ได้นะครับ
ครับ
การเปลี่ยนปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่1เนี่ย ทำให้เกิดลัทธิจักรวรรดินิยม
อืม
นะครับถ้าเกิดใครเคยอ่านประวัติศาสตร์นะครับทำให้เกิดแน่นอนการล่าในคมหาทรัพยากร มาป้อนอุตสาหกรรมนะครับ มันก็เปลี่ยนโลกไป
ครับ
ในเมื่อเทคโนโลยีควอนตัมคือ keyword
ครับ
เทคโนโลยีควอนตัม gen 2คือ keyword ของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เป็นที่ตื่นตัวทั้งโลกมาก
แสดงว่าตรงประเด็นตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยเขามาสนใจสิ่งนี้ถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็เราเนี่ยประเทศไทยเองก็กลับมาสนใจด้านนี้กัน
ครับครับครับ
ถูกไหมอาจารย์ ก็
ใช่ครับ
ตัวอาจารย์เองด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแต่ผมสนใจในลักษณะของคือเราเป็นนักเรียนสายวิทยาศาสตร์เราเป็นนักเรียน
ครับ
pure science เราก็สนใจในความตื่นเต้นของธรรมชาติในระดับนั้นนะครับเพราะว่ามันน่าทึ่งมากที่เรารู้ว่าธรรมชาติมันน่าแปลกเนี่ยมันขัดต่อความรู้สึก
อืม
แต่มันสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการทดลอง
ครับ
ว่าอ๋อเป็นจริงไอ้ความน่าแปลกความเพี้ยนเพี้ยนมันนี่เป็นจริง และหนักกว่านั้นคือเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้มาสร้างประโยชน์ให้กับโลก โดยเฉพาะยิ่งในอนาคตได้ด้วย
แสดงว่ามันมีโอกาสที่มันจะล้มล้างความคิดทฤษฎีเก่าๆได้ถูกไหมอาจารย์
ครับ ไม่ล้มล้างครับ
หรือว่า
แต่ว่าทำให้ที่เก่าที่มันเขาเรียกนะ มันเป็นที่เก่าเหมือน beta version
ครับ
ของการประยุกต์ใช้มัน แต่ควอนตัมเทคโนโลยีเนี่ยจะไปเพิ่มศักยภาพบางอย่าง
อื
ครับจริงๆจริงๆยังไม่ได้ลืมเล่าเรื่องประโยชน์ของมันไปว่ามันจะมีประโยชน์ควอนตัม
ม อ่า
gen 2จะมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ควอนตัม gen 2เนี่ยมันสามารถปกติผมขอเรียกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ว่า
ครับ
classical computer เพราะเราใช้ฟิสิกส์ที่มันยังเป็นที่ไม่ใช่ควอนตัมฟิสิกส์แต่พอใส่ควอนตัมฟิสิกส์ไป
อืม
ในระบบประมวลผล
ครับ
จากเมื่อก่อนเรามี0 1เป็นดิจิตอลในคอมพิวเตอร์เราก็เปลี่ยนเป็น0
ครับ
superposition กับ 1 ก็คือว่า สิ่งหนึ่งสามารถมีทั้ง0และ1ได้เนี่ยก็สามารถทำให้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยในบางการคำนวณเร็วขึ้น
อื 01ในคอมพิวเตอร์นี่คือเลขฐาน10ใช่ไหมอาจารย์
เลขฐานสอง
เลขฐานสอง
เลขฐานสองครับครับดิจิตอลใช่ไหมมันก็แทนด้วย
ใช่ฐานสอง ที่เขาจะเป็น010001 อะไรอะไรเยอะๆอะไรของเขาอะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ ก็นั่นคือตัวข้อมูลในดิจิตอลทั้งหมด
อ่าครับ
ข้อมูลที่เราเห็นที่รู้จัก
ครับ
สีเสียง
ครับ
ปุ่มที่กดตัวอักษรก็ถูกแปลงเป็นดิจิตอลแล้วก็ส่งไปตามสาย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ขึ้นตามจอว่าไปนะครับเพราะมันส่งง่ายมันส่งง่ายกว่าส่งเป็นสีเป็นแสงเลย
ครับ อืม
ครับทีนี้ควอนตัมก็จะไปเปลี่ยน0 1ให้เป็น0บวก1ได้ให้เป็น0และ1อยู่ด้วยกันได้ในทีเดียวทีนี้บางการคำนวณ ซึ่งสำคัญด้วยนะครับก็ควอนตัมสามารถเร็วได้กว่ามากเช่นว่า
ครับ อ
บางการคำนวณบางอืย่างเนี่ย
ม
เมื่อก่อนเราใช้คอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นหมื่นปีในการคำนวณ
ครับ ครับ
แต่พอเปลี่ยนเป็น quantum system ในทางทฤษฎีมันแนะว่ามันสามารถเร็วได้ขึ้นจากหลายเป็นหมื่นปีกลายเป็น1นาที2นาทีได้
โอ้พอจะ
ครับ
get ไม่รู้เข้าใจถูกไหมอาจารย์ก็เหมือนที่เทคโนโลยีบล็อกเชนที่เขากว่าจะได้เหรียญบิตคอยมาถูกไหมอาจารย์
ครับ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 
เขาต้องใช้พวกคอมพิวเตอร์ในการประมวลผลคำนวณถูกไหมอาจารย์ เดิมเนี่ยคอมพิวเตอร์เดิมเนี่ยที่ตอนนี้หลายๆคนถ้าใครขุดบิตคอยก็จะรู้ว่าต้องประมวลผลแบบเยอะมากนะกว่าจะได้มาเหรียญหนึ่งถ้าควอนตัมเข้ามาเนี่ยแปลว่ามันก็จะเร็วขึ้นถูกไหมอาจารย์
เรื่องขุดนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย
ครับ
ไอตัวบล็อกเชนเนี่ยมันเป็น security ของ information ระหว่าง
ครับ
node ถูกป่ะแล้วระหว่าง node นั้นถูกปกป้องด้วยสิ่งที่เรียกว่าการเข้ารหัสเขาเรียก cryptography
ใช่ใช่อาจารย์ อ่าใช่ใช่ ครับ
อันนี้พอดีแม็กเป็นนักคณิตศาสตร์เคยได้ยิน cryptography แต่โอเค cryptography นะฮะมันถูกป้องมันเหมือนกุญแจที่ล็อก
ครับ
มันไว้ให้ information เนี่ยไม่ถูกปล่อยออกมา
ไม่ถูกขโมยอ่ะครับไม่ถูกปล่อยไม่ถูกปล่อยออกมาใช่ครับ
ไม่ถูกขโมยออกมาไม่ถูกขโมยดีกว่า ทีนี้ไอ้กุญแจที่ล็อกออกมาเนี่ยมันใช้การ ถ้าเกิดเราอยากจะแกะกุญแจของบล็อกเชนที่เป็นอยู่นั้นเราต้องใช้โปรแกรมซึ่งทำการ
ครับ
ถอดรากของสมของเลขของเลขอะ
ที่แบบเยอะมากๆเป็นยากๆมากครับ
ของเลขใหญ่มากๆใช่ใช่ซึ่งการถอดโปรแกรม programming โปรแกรมที่สามารถถอดรากนี้ได้เนี่ยใช้เวลานานมาก
ครับ ถูกไหมอาจารย์ครับ
ใช้เวลานานมากครับแต่ว่าถ้าควอนตัมเนี่ยมันจะมี solution หนึ่งเขาเรียกว่า Shor algorithm ซึ่งถ้าใช้ Shor algorithm เนี่ยปลดล็อกโปรแกรมนี้ภายใน1นาที
โอ้โห
โดย based on การใช้ ดิจิตอลควอนตัมคอมพิวเตอร์
โอ้โห
ครับเพราะฉะนั้นบล็อกเชนจะไม่ปลอดภัยต่อไป
ใช่
ถ้าควอนตัมคอมพิวเตอร์มานะครับแต่เขาก็เข้าใจว่าก็คงจะ ควอนตัมคอมพิวเตอร์ยังพัฒนาฮาร์ดแวร์อยู่ยังพัฒนาฮาร์ดแวร์อยู่ก็ยังไม่มีฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลังพอที่ทำอย่างนั้นได้
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดมี แต่ก็เชื่อได้ว่า มีหลายบริษัทกำลังพัฒนาอยู่แน่ๆ
ครับ
นะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าอย่างเร็วสุดฮาร์ดแวร์ที่ดีขนาดนั้น อาจจะถึง5ปีก็ได้ อาจจะ 5ปีก็เป็นไปได้นะครับนั่นคือดีที่สุดแต่ว่าค่าเฉลี่ยที่10ปีที่จะมี10กว่าปีที่มีคอมพิวเตอร์ระดับนั้นสามารถ
โอ้ ครับ
แฮกบล็อกเชนได้
และทีนี้อาจารย์อันนั้นก็เป็นเรื่องรวมๆของเจ้าตัว Quantum technology ต่างๆนะอาจารย์ทีนี้อาจารย์อยากจะถามว่า อาจารย์เองก็เป็นนักวิจัยนะ
กับ
ของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อาจารย์แล้วก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง Quantum technology เลยอาจารย์ ทีนี้จุดแข็งอาจารย์ของเราเนี่ยของเราเองนะอาจารย์ถ้าใครที่อยากจะมาเรียนเนี่ยให้อาจารย์ขายจุดแข็งหน่อยว่าถ้าคุณมาเรียนกับเราเนี่ยจุดแข็งของเราคืออะไรอาจารย์เรื่องของ Quantum technology ต่าง
ครับ ทีนี้ต้องมาอาจจะต้องโฟกัสนิดหนึ่งว่าการวิจัยด้านควอนตัมเทคโนโลยีที่เราเนี่ยเราทำอะไรอยู่นะครับ
ๆครับ
การวิจัยด้านควอนตัมเทคโนโลยีเนี่ยมันยุ่งกับสิ่งเล็กๆหนึ่งละ
ครับ
หรือถ้าแสงเนี่ยก็จะเป็นแสงที่พลังงานน้อยมากนะครับจนเราเห็น
ครับ
มันเป็นอนุภาคอย่างโฟตอนทีนี้เราไม่ได้ยุ่งกับสิ่งที่มีขนาดเล็กอย่างพวกอะตอมเท่าไหร่แต่เรายุ่งกับเรื่องแสง
ครับ
นะครับทางหาดใหญ่เนี่ยทางมอ.เราเองเนี่ยใช้เทคโนโลยีทางแสง ในการประยุกต์ใช้ในงานทางควอนตัมเทคโนโลยี
อืม
ทำไมเราต้องทำด้านนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าอันดับแรกก่อนมอ.นี่จริงๆแล้วผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่
ครับ
ผมเรียนป.ตรีที่นี่ก็จะรู้อายุผมเลยทันที20กว่าปีนะครับอยู่ป.ตรีนี่เยอะ20กว่าปีผมว่าเป็นที่นี่เป็นมอ.ฟิสิกส์มอ.นี่แหละ
ครับ
ก็เป็นที่แรกๆของประเทศนี้ นะครับที่มีแลบระดับปี3อ่ะแลบระดับทำวิงานแลบสำหรับเด็กเรียนนะฮะ
ครับ
แลบด้านทัศนศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับสร้างมาเริ่มโอ้20
อืม
กว่าปีแล้วนะครับอาจารย์
ครับ
ต้องให้เครดิตอาจารย์ปิณเรศซึ่งจริงๆท่านเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับถ้าเป็นผู้สร้างแลบนี้ขึ้นมา พวกผมที่โตในรุ่นนั้นก็จะมีประสบการณ์ที่ดีมากในการได้ใช้อุปกรณ์ทางทัศนศาสตร์สมัยนั้นเนาะ
ครับ
แล้วก็แต่จริงๆแล้วอุปกรณ์พวกนี้มันอายุไม่นานนะฮะหลัก10 ปีแล้วก็พวกเลนส์ต่างๆขึ้นราหมดแล้วนะครับ
อ่าครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีด้วยความที่เราเคยเข้มแข็งเรื่องนี้มาก่อน
ครับ
ไอ้บุคลากรเด็กๆที่โตมาจากรุ่นนั้นเนี่ยก็ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์หมดแล้วนะครับแล้วเราก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านออปติกในมอ.ในฟิสิกส์เองไม่ใช่มีแค่ผมเนี่ยที่มีผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน
ใช่
ทัศนศาสตร์หรือออปติกนะครับ
ครับ
ผมสามารถพูดชื่อได้อาจารย์ชิตนนท์ก็ตามอาจารย์ฉลองรัตน์นี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆในด้านทัศนศาสตร์เราอาจจะเป็น
ครับ
ภาคฟิสิกส์ที่รวมผู้มีความรู้มีความเชี่ยวชาญด้านทัศนศาสตร์อาจจะมากที่สุดก็ได้ในประเทศนี้
อื ม
ผมไม่ได้ไปสำรวจเช็คที่อื่นแต่เรามีเยอะอยู่นะครับ
ครับ
ก็มีบุคลากรที่พอเพียง
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์เก่าๆนะครับก็ยังใช้แบบนี้ก็ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ที่เราได้อยู่นั่นคือความเข้มแข็งของเราคืองานวิจัยในทัศนศาสตร์
ครับ
ทีนี้พอดีควอนตัมที่เกี่ยวกับควอนตัมเทคโนโลยีที่ต้องใช้ในการสื่อสารเนี่ยมันก็ต้องใช้แสง
ครับ
นะครับแล้วผมก็ไปเรียนด้านควอนตัมเทคโนโลยีมาหรือใช้แสงโดยตรงผมก็ได้อาศัย
อืม
บุคลากร พี่ๆน้องๆที่นี่มีปัญหาทางทัศนศาสตร์ทางออปติกอะไรเนี่ยเราก็คุยปรึกษากันแล้วก็ใช้องค์ความรู้ควอนตัมผมเรียนมาประยุกต์มาใช้งาน ให้เป็นในลักษณะที่เป็นอัตลักษณ์ของเราเองนะครับแล้วก็ผมคิดว่า
ครับ
กลุ่มวิจัยของผมไม่ได้ ไม่ได้ทำงานอย่างโดดเดี่ยวด้วยเรา
อืม
มี collaboration ที่ดีกับทีมงานทางธรรมศาสตร์มหิดลนะครับมจธนะครับพระจอมเกล้าธนบุรีแล้วก็ทางมสุรนารีนะครับเราก็มีทีมงานที่ทำงานร่วมกันอยู่นะครับ
ครับ ครับ เป็นทีมใหญ่เลย
เรา เป็นทีมใหญ่ฮะแล้วเรานี่ก็คือเป็นผู้รับผิดชอบหลักในด้าน quantum optics
อ
ในด้าน quantum communication
ื ม
นะครับนั่นน่าจะเป็นอันเดียวของประเทศนี้ครับ
ครับ
ความแข็งแกร่งของเราคือเราเป็นที่เดียวที่ทำในประเทศนี้ครับ
คือด้านนี้เลย ที่เกี่ยวกับทางด้านควอนตัม optic พวกนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหก็ถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเรียนถูกไหมอาจารย์ ที่สนใจด้านนี้จริงๆอยากจะเรียนด้านเกี่ยวกับควอนตัมนี้ก็เหมือนที่อาจารย์บอกตอนนี้ก็มีที่เรา
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ที่อื่น ได้ข่าวว่าอาจารย์ถูกรับเชิญไปในเวทีของระดับประเทศด้วยเกี่ยวกับ quantum technology ถูกไหมอาจารย์
เนื่องจากว่าทีมควอนตัมเทคโนโลยีประเทศไทยมันก็มีคนไม่กี่คนนะครับเพราะฉะนั้นพอเทคโนโลยีนี้ได้เป็นที่กล่าวถึงในระดับโลกมากขึ้นผมมีผู้สนใจแล้วผู้ทางทีมทางบุคลากรในทีมของเราก็ได้มีโอกาสได้ไป
ครับ
ทีมของเรายังมีอย่างที่กล่าวถึงมหาลัยต่างๆที่พูดไปแล้วก็มีโอกาสได้ไปนำเสนอไปเล่าให้กับสื่อต่างๆหรือว่าในงานประชุมสำคัญต่างๆของประเทศเกี่ยวกับ
ครับ
เทคโนโลยีด้านนี้นะครับ
ครับ
เราเคยมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับ รัฐมนตรีกระทรวงเราทั้งสองท่าน
อืม
in person กับก็ครับ
แสดงว่าตอนนี้นอกจากโลกจะมองเห็นแล้วประเทศไทยเราก็เป็นโอกาสที่ดีถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับใช่
แบบนี้แปลว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราก็มองเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีเช่นนี้เช่นเดียวกันถูกไหมอาจารย์
ครับผมครับผมครับผมเป็นครับ
ทีนี้อาจารย์มันดูสำคัญขนาดนี้เนาะอาจารย์อยากให้อาจารย์เชิญชวนหน่อยครับเชิญชวนน้องๆที่แบบ อาจจะอยากมาเรียนเนาะอาจารย์พอเห็นคลิปนี้ออกไปอะไรเงี้ยอยากจะมาเรียนอยากจะทำวิจัยอยากจะทำงานเกี่ยวกับด้านนี้อยากให้อาจารย์เชิญชวนน้องๆหน่อยครับสุด
ก็ ผมคิดว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็มีถ้าที่รู้จักนักวิทยาศาสตร์มาเราเหมือนจะมี เป้าหมายกว้างๆสองอย่าง
ครับ
ใน สองประเภทด้วยกันอันดับแรกเราอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะเราชื่นชอบเพราะเราพบมันสวยงามนะครับหลายคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วพวกเรามาเรียนที่นี่เนี่ยเพราะว่า
ครับ
เรารักเราชื่นชอบเรารักในตรรกะรักในความจริงรักในการค้นพบ ความจริงธรรมชาตินะครับ
ครับ
นั่นคือข้อหนึ่งนะทีนี้ข้อนี้สำคัญมากนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะฟิสิกส์ด้วยผมจะเล่าให้ฟังว่าผมตอนเด็กๆผมนึกพอแม็กได้ถามถึงข้อนี้ผมนึกถึงสมัยเด็กๆเวลาผมมี
ครับ ครับ
ภาพจำหรือความประทับใจกับสิ่งต่างๆตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย มันมักเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆครั้งแรกชีวิตที่เราเห็นมันเราก็จะประทับใจจำมันได้นะครับแต่ถ้าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นซ้ำๆหลายครั้งเราก็จะเริ่มไม่ประทับใจไปแล้วอันนี้ยกตัวอย่างใกล้ๆคือตอนสักตอนไปเรียนเอกเรียนโทใหม่ๆเนี่ยเห็นหิมะครั้งแรกตื่นเต้นมากภาพความทรงจำกับหิมะของผมก็ยังจำได้ดีแล้วเป็นยังไงที่ผมไปตื่นเต้นในการเล่นหิมะ
ครับ ครับ อืม
แต่พอมันตกบ่อยๆขึ้นผมก็ลืมผมก็จำไม่ได้แล้วหลังจากนั้นผมตื่นเต้นกับการเล่นหิมะแค่ไหนก็คงจะไม่ขนาดนั้นทีนี้การเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีความ มีความน่าตื่นเต้นอยู่อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เราค้นพบบางอย่างสิ่งที่เราทดลองบางอย่างมันเป็นประสบการณ์ใหม่เสมอ
ครับ
มันไม่รูทีนเลยมันเป็นเรื่องที่น่าสนุกมากครับนั่นคือข้อที่ว่าถ้าใคร รักที่จะ ตื่นเต้นกับความท้าทายใหม่ๆในชีวิต
อืม
วิทยาศาสตร์นี่แหละเป็นคำตอบหนึ่ง สองนะครับหลายคนอยากอ่านเรียนวิทยาศาสตร์ก็อาจจะมองในเชิง อาชีพบ้างล่ะการมีรายได้บ้างล่ะ
ครับ ครับ
การ ความมั่นคงในชีวิตบ้างล่ะนะครับ ครับ มันก็เป็นเรื่องที่ต้องตระหนักนิดนึงว่า เราเห็นว่าโลกทั้งโลกเนี่ยมันรันด้วยเทคโนโลยี
ครับ
โลกทั้งโลกเนี่ยเนาะมัน เราชอบพูดถึงกับดักรายได้ปานกลางในระดับรัฐบาลนะครับในระดับ
อืม
นโยบายทีนี้ไอเดียหลักๆของกับดักรายได้ปานกลางเนี่ยเพราะว่า เราเอาอะไรมาขาย การข้อหนึ่งที่ทำให้เราสามารถหนีกับดักรายได้ปานกลางได้คือการสร้างประเทศเทคโนโลยี นะครับทีนี้เทคโนโลยีที่เราสร้างเขาสร้างไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน
อืม อ่า
ถูกไหมครับทีนี้มันก็มีเทคโนโลยีหลายอย่างที่โลกนี้ยังอยู่ในช่วง
ครับ กำลังสร้าง
วิจัยกันอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีพื้นที่ ขององค์ความรู้มากมาย ที่โลกเองก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับในเมื่อพื้นที่มันกว้างมากมันก็มีโอกาสที่ดีที่เราจะเข้าไปอยู่
ครับ ครับ
ในจับจองเทคโนโลยีนั้นได้นะครับนั่นก็เป็นโอกาสนะครับนั่นเป็นโอกาสที่ดีประเทศว่าวันหนึ่งนี่เป็นความฝันของผมเองเหมือนกันที่เราอยากจะเป็นเจ้าของเทคโนโลยีตัวเองอยากเห็นคนไทยเป็นเจ้าของเทคโนโลยีของตัวเอง
อืม อืม ทีนี้ครับสุดท้ายอยากให้อาจารย์ทิ้งทวนหน่อยว่า อนาคตนะอาจารย์มองอนาคตของเจ้าตัว Quantum technology เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วคิดว่ามัน จะไปในทิศทางไหนอาจารย์จุดเป้าหมายสุดท้ายของเจ้าตัวนี้มันจะไปหยุดตรงไหนอะไรอย่างประมาณนี้ครับอาจารย์
ครับ มันก็แบ่งเขาเรียกว่า ในเชิงบุคคลในเชิงผู้คนมันก็น่าจะต้องแบ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบประมาณสองกลุ่ม
ครับ อืม
กลุ่มแรกก็ได้เป็นผู้ใช้
ครับ
ผู้ใช้ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมาก
อืมได้เทคโนโลยีเร็วขึ้นได้อะไรเร็วขึ้น่
นาจะเป็นสิ่งที่ดีด้วยโอเคในเพราะนั้นคือเราได้อะไรที่ดีขึ้นเร็วขึ้นดีขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับ
ผู้ใช้เนี่ยเวลาเหมือนคอมพิวเตอร์เปลี่ยนเวอร์ชัน ดีขึ้นเราผู้ใช้โอเคจ่ายตังค์ซื้อจ่ายตังค์ซื้อใช่ไหมครับ
ก็ <laughs> ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอาจารย์
แต่ปัญหาเนี่ยมันก็อยู่ที่ผู้ผลิต
ครับ
ทีนี้ positioning ของประเทศไทยในฐานะผู้ผลิตเนี่ยเราสำคัญมากนะ เพราะว่าเราเป็นประเทศเอาจริงๆแล้วรายได้ประเทศมาจากอุตสาหกรรม
อืม ครับ
มาจากอุตสาหกรรมรถยนต์มาจากอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าเกิดมันเปลี่ยนเวอร์ชันขึ้นมาเมื่อไหร่ เราตั้งรับไม่ทัน ทั้ง site โรงงานทั้ง site เนี่ยเขาจะยุบจะปิดไปย้ายฐานผลิตที่อื่นก็ไม่ใช่เรื่องยาก
อ่า
นะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยทีนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นฐานการผลิตที่สำคัญ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการเมื่อไหร่เราได้ผลกระทบเต็มๆจากผู้ผลิต
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็น เรื่องใหญ่มากนะครับที่เราต้องติดตามเสมอว่าเทคโนโลยีที่ก้าวไปเป็นยังไงและเราต้องมี
ครับ
Facility เชิงอุตสาหกรรมที่พร้อม Facility เชิงบุคคลที่พร้อมจะตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมเสมอ
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็สนุกมากๆนะครับกับการคุยกับอาจารย์พฤกษ์นะครับก็ได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่ว่า Quantum technology เนี่ยคืออะไรนะครับอาจารย์ก็อธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็จุดแข็งของคณะวิทยาศาสตร์เราเองนะครับในสาขาหลักสูตรของฟิสิกส์เนี่ยนะครับเรื่องของควอนตัมที่เป็นเรื่องของ optic เกี่ยวกับแสงอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นจุดแข็งเลยที่มออื่นเนี่ยน่าจะยังไม่มีนะครับซึ่งใครที่สนใจก็สามารถมาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคณะวิทยาศาสตร์ก็ได้ที่หลักสูตรฟิสิกส์ก็ได้นะครับแล้วก็วันนี้ครับโอ้โหแบบมันมากๆที่จริงอยากจะต่อเวลานะครับสำหรับรายการมากๆทีนี้ครับอาจารย์ เราจะปิดเทปนี้แล้วครับสำหรับรายการ One Month One Story ครับอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ฟังมาถึงตอนนี้ครับ
ครับผม ครับ อันนี้ผมพูดกว้างๆจะไม่ได้เกี่ยวกับควอนตัมเทคโนโลยีซะทั้งหมดนะครับแต่ผมคิดว่า
ครับ
ผมคิดประเทศนั้นมันจะพัฒนาได้เนี่ยผมว่ามันต้องอาศัย ทรัพยากรคนแหละ
ครับ
นะครับทีนี้การทรัพยากรที่ความสามารถของทรัพยากรคนที่สำคัญก็คือ การมี ความรู้การเป็นคนมีความรู้มีเหตุผลนะครับมีความรู้มีเหตุผลแล้วก็มี ก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการช่วยสร้างเทคโนโลยีให้ประเทศนะครับผมว่าประเทศมันก้าวหน้าได้ด้วยมันควรจะ based on ความรู้ใหม่ๆ based on เทคโนโลยีนะครับมากกว่าแรงงานอยู่แล้วล่ะนะครับมูลค่ามันสูงขึ้นด้วยการมีเทคโนโลยีเข้าไปช่วย
ครับ
นะครับมอ.หนึ่งนะครับแม้แต่เราจะเป็นมหาลัยภูมิภาคห่างไกลส่วนกลางมากแต่เพียงแต่
ครับ
ผมว่าหลายๆคนที่อยู่ในบริเวณหาดใหญ่ ภาคใต้นะครับลองมาทำความรู้จักกับเราในเชิงลึกมากขึ้นเราก็จะพบว่า มอ.เนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับเรามีงานวิจัยระดับโลกก็มี
ครับ ครับ
นะครับควอนตัมเรายังเริ่มยังผมก็ไม่ได้เรียกว่าระดับโลกอะไรมากแต่เรามีเป้าหมายระดับโลกนั่นแหละนะครับแต่ว่างานวิจัยอื่นๆมากมาย ในมอ.เองในคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะทึ่งมากว่า นี่คืองานวิจัยระดับนี้เนาะไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลยงานวิจัยระดับโลกอยู่ใกล้ตัวนะครับแล้วก็การที่มาร่วมมือกับเรา มาเป็นส่วนหนึ่งของเราเนี่ยผมเชื่อว่า มันจะช่วยพัฒนาประเทศนี้ได้มากขึ้นผ่านองค์ความรู้ผ่าน เทคโนโลยีครับ
ครับแล้วก็ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พฤกษ์ กาฬสุวรรณนะครับอาจารย์ประจำหลักสูตรฟิสิกส์สาขาวิทยาศาสตร์กายภาพอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ยินดีอย่างยิ่งครับ
แล้วก็สำหรับรายการ One Month One Story ของเรานะครับในเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็นงานวิจัยแบบไหนนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านเนี่ยติดตามรายการของเราด้วยนะครับสามารถติดตามได้ในหลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook คณะวิทยาศาสตร์มอ.หาดใหญ่นะครับหรือช่องทาง YouTube ของคณะนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ครับผมแม็กพานุมาตรครับและทีมงานเนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ